ก็ไปกันเร็วๆเลย
Okay.
ไป
ไปกันเร็วๆเลยเราต้องรีบทำแต้มไปกันเร็วๆโอ้ย อันนี้เปิดเป็นบล็อกเปิดเปื่อยเลยอ่ะ
VMAX Climax การ์ดในบล็อกนี้นะ มีทั้งหมด
Okay.
20 ซอง ซองละ 5 ใบ มีโอกาสได้ระดับ SR ขึ้นไป 1 ใบอยู่ในนี้
นี่คือล่าสุดของไทยเลยใช่ไหม
ใช่ กล่องล่าสุดของไทย เด็กเสริม ก็การ์ดที่แพงที่สุดก็ปิกาจูทอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย
ขอตัวแรกหน่อยไม่เอาปิกาจูนะมันลบแต้มนะปิกาจู
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เอาทีละซองนะ
ทีละซอง
ทีละซอง
ได้ทีละซอง
จะได้นับง่ายๆ
แต่กูสับก่อน มันมีเคสมันมีเคส
เฮ็ดด้วย
มีเคสด้วยเหรอ
กูไล่เลยเนี่ยกูจะได้รู้เลท
ใจไม่ไหว เคยกดกาชาเกมป่ะแบบเวลา skip อะมันจะได้ไปดีๆแบบเปิดมาไม่ต้องลุ้นอะฟึบฟึบฟึบเลย
อ๋อ skip
นี่เป็นไง
โอ้โห
โอ้
แต่ไม่นับนี่ใช่ไหมนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ใช่ไม่ได้
อย่างนี้ไม่เอานะเพราะว่าไม่เหมือนการ์ด
ไม่เอาไม่เอา
ต้อง V ขึ้นไป
แบบ ไม่อยู่ในซองตะกี้นะ
ของต้นนะนี่ของต้น
V ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย โดนทิ้ง
วี
1 คะแนน
แล้ว
นี่1 คะแนน
นะครับเป็น 5คะแนนนะ
โอ้โห
เป็นบัตรเรกร่างขี่ม้าขาวครับ
ของ โจนะครับ
No.
Energy นะครับ
โอ้ไม่น่า
โอ้โห ไม่นับนะครับ
ไม่นับไม่นับ
ไม่นับ
ไม่นับ
ไม่ได้ โอ้โห คนแรกคนแรก เปิดสนาม
เฮ้ยพลังงานวิบวับวิบวับเฮ้ย
ทรงผมวิบวับวิบวับวิบ
เหมือ นวี เหมือนวีเหมือนวีไอวีดิแต่มัน
วีอะไร
โอเค
มองไม่เห็นนะแต่มันดำอ่ะมันวีเหมือนกัน
ได้อาร์เมอร์กา V Max ครับ ได้อีก2คะแนน
โอ้2 คะแนนเลยเหรอวีแม็กเหรอ
เฮ้ยเท่ว่ะ V Max 2คะแนน
ใส่
เอาละครับโจ้นะครับได้
ได้ไหม
นี่ครับผม
C H R
อันนี้
เฮ้ย
3 คะแนน
3 คะแนนนะครับ
เฮ้ยทำไมโดน
เป็น 8นะครับ8คะแนนนะนี่ให้ชมใกล้ๆเลยนี่โคตรสวย
ให้ดู อันนี้เป็นการ์ดชาวเวอร์สนะฮะ
เดี๋ยวใส่
แล้วก็ระดับ C H R
เดี๋ยวเอาของเรามาก็ได้ซองพลาสติก
ตอนที่2ของกู <laughs> V Max ครับ
โอ้จะ
บัตรเด็กร่างขี่ม้าดำ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่น้อยสุดอยู่คนเดียวเลยเดี๋ย
อันนี้ได้อีก3คะแนนเอ้ย2คะแนน2
เ
2 คะแนน
คะแนน
ป็นเท่าไหร่ว่าของต้น
7แล้ว
ต้นมากกว่า1ใช่ไหมอันนี้ 6
โจ้กี่คะแนน8ยังได้อยู่
นี่6เหรอโอ้โห ทำไมโดนทิ้งอยู่คนเดียวอ่ะ
ซอน
เฮ้ย ดำดำว่ะเป็น V ใช่ไหม
เดี๋ยวให้ดูดวง
นี่คือยังไงเนี่ย
โอเคครับ พี่เบิ้มได้อูราโอสจู่โจมครั้งเดียว V 1คะแนน 1คะแนนให้กับพี่เบิ้มครับ
ตามมาตามมาแล้ว
เย
เป็น
้
7 7
7 อ้าว7 8
7
7
7โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่ม
ซองที่3ฮิโตคาเงะ ฮิโตคามะ
ไม่มี
เอเนจี
เฮ้ย
V แบ็กกี้ V
โอ้โห
ได้อีก1คะแนนเป็น8คะแนนนะ
ทำไมไม่ได้อยากได้พวกอีวี
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงครับออกตัน
อ่ะ
CHR ได้อีก3คะแนนเป็น4คะแนน
โอ้โห ออฟตันหรือออฟตัสเนี่ย
ออกตัส
ออกตัส
ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีสปอน
ออกตัส อ๋อ โอเคได้อีก4 คะแนน
ตาท่านโจ้นะครับผม มีครับกี่เท่า ไหร่
E off ครับ
เป็น9
และ
9
3ครับโอ้
ซีเฮราครับผม
ไม่ได้เซตเดียวกันสองคนเล่นคะแนนโดนทิ้งอยู่คนเดียวเนี่ย
อันนี้ครับโจได้อีก4คะแนนนะฮะ โอ้โห
ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วมัน
ผม
เดี๋ยวกูเปิดก่อนเลยเดี๋ยวกูเปิดก่อนเลย
ใส่กัน
ต้นก่อนนะ
ครีมแกนพวกของกาล่ากล้องสองทางไกล ดิวลันดอนวี
ดิวลอนดอนวีโอ้โห
เฮ้ยทำไมวีออกง่ายจังเลย
แล้วก็การ์ดธรรมดา ได้อีก1คะแนน
โอเค
ไปทีละใบอ่ะ ลองลุ้นทีละใบเดี๋ยว
มังกรเตรือก
เอ้ย นี่ไงวี
วี
บวกอีกหนึ่ง
ของโฟนบอกหนึ่ง
พี่เบิ้มครับได้ Happiness V บวกอีก1คะแนน
เป็น 8
แล้วโฟนก็ต้องทำแต้มอีกนะ
เฮ้ยมันได้อยู่แล้ว
ของ ท่านโจ้นะครับผม
โอ้โห
เฮ้ยวิงวิงมาแล้วอ่ะ
วิบวับวิบวับ
คำสั่งบอสเปล่าทันเดอร์ธรรมดาครับ
ไม่ได้
นี่ครับ
ไม่ได้โอ้
เรียบร้ อย เริ่มจากข่อยบ้างนะ วิ่งมาแล้วนะวิ่งมานี่คือได้ตลอดนะ
เฮ้ย
ร้อยแบบแสงขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเปิดกระชาเงี้ย
โมอ่ะ
ปิ้งแสงสีทองสีทอง เรียบร้อยครับ
เลโกซ่าวีแม็กวี
เฮ้ย
แม็กไหมวีแม็กนะ
แม็ก 2 คะแนน
วีแม็กได้ 2โอ้โห
เฮียโคตรเท่
เนาะ
เฮียโคตรเท่
เดี๋ยวว่าไปกันเร็วๆเลย
Okay.
ไป
ไปกันเร็วๆเลยเราต้องรีบทำแต้มไปกันเร็วๆโอ้ย โบ
มันอยู่ใต้ใต้
เฮ้ย มันไม่มีคะแนนได้ไงอ่ะโอ้โห
มันอยู่ใต้ใต้ อ่ะ
โดนแน่เลยเนี่ย
ตาผมพลังงานพื้นฐาน ฮิชิเฮนชินยูกิฮามิ จูเปตะ ไม่มีครับโบแล้ว
โอเค
โอ้แม่งวิบวับแม่งเชื่อถือไม่ได้นะ
อันนี้โบแล้ว
ให้โฟนก่อนดิ
ไอโฟนก่อนดี
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยวิบวับมา
วิบวับตั้งแต่ใบแรกเลย
วิว่ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอาดิ
โบครับ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้อะไรเลยมาสองซองแล้วนะโอ้โหเห็นอยู่
ไม่มีอะไรเลยครับผม
ไม่มีอะไร
ซองต่อมาพลังงานพื้นฐานเหล็ก
ต้น
เมสซอน โยมาวาริ มาวิบ บูราวจู่โจมโบเหมือนกันครับสองซองต่อกันแล้ว
วิบมาแล้วแสงสีทอง
โอ้
สีทองอะไรสีแดง
ถ้าแสงสีฟ้า
ต้องใช้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โคตรพยายาม
จะออกทับอย่างเดียว
ปึ๊บ
นี่อีบุยยังไม่ได้อีบุยเลยโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
ทันเดอร์กาล่าวี
บวกไปหนึ่งใช่ไหมวี
ทันเดอร์กาล่าวีครับผม บอกไปอีกหนึ่ง
ดวงดีจริงเลยครับ
ดูสิแค่อีบุยสักตัวยังไม่ได้เลยอ่ะคืออยากได้อีบุยอ่ะ
พลังงานพื้นฐานพืช จิสคุมะ ถุงมือต่อไปสเตเดียม
ไม่มีแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอลาวอสวี
อุ้ย อุ้ยเท่ว่ะ
ได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับ
เอามาอีกแกพลังงานวิบวับ
อ้าวนี่แสง
ไป
ไม่เป็นไรการมัน เดอร์
โอ้โหโบมาอีกแล้วนะจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออีกกี่ซองเนี่ย
กูบอกเลยว่าเนี่ยทองท้ายๆมึงจะมาแบบ
เอางี้วีมันได้กี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
3ไป
สามแต่ เป็น VMAX ไง
V Max 1
นี่
เนี่ยอยู่ข้างใต้นี่แหละ
โชว์
เอ้ยอยู่ข้างใต้มัน
เอา
Okay.
VMAX อึ๊บ
อีกตัวนึงอ่ะเพื่อ
เผื่อหลุดเลท
Okay.
ไม่หลุดแล้วล่ะโอ้โหโบอีกแล้วโอ้
เอาเลยฮะโบกี่ซองแล้วไม่รู้ครับแต่โบนะ
ตาต้นก็ได้
ก่อนก็ได้พลังงานพื้นฐานไฟฟ้าบิลิบิลิดามะ แล้ว ทันเดอร์ โบ
เนี่ยคนอื่นยังได้แบบเป็นอีบุย
อันนี้นะครับของครับ
โบครับโบ
น่าจะโบนะดูจากน้ำหนัก
นี่
เรียบร้อย
มันก็ต้องมีอย่างนี้กันบ้างอีเบิ้ม
ป่าช้าโบราณดำดำ เอา
เฮ้ย
แม่
ไม่ใช่
ยัง
แต่ยังนะ
ยัง โอ้โหแอบใจหายไปกันแบบพิกาจู
เฮ้ยมาแล้วได้พี่ว่ามันได้เป็นปิกาจู VMAX 2 คะแนนกับ CHR อีก 3 คะแนน
บวกอีก5คะแนน
เป็น 5 คะแนน
เมื่อกี้ใจหายเลย
หัวใจหายเลยนะแบบอ่านชื่อก่อนไงคือไม่ได้ดูภาพคือแบบบิกาจูเอ้ย
ไม่มาอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่มีแสง
นี่มันจะ
อ้าว
โอเคได้1คะแนนครับบลัดเด็ก
Okay.
ล่างหอกหิมะขาว
1คะแนน
จิเมเลียนเอเนจีอโรมาผ้าคลุมยอดอดทน
เฮ้ย
CSR มีคิว CSR ครับจบแล้วกูซองกูหมดแล้ว
จบแล้วเด็
อันนี้คือจบแล้ว
เลทมันนะเนาะ
เลทกูสุดท้ายแล้วใบเดียวที่เหลือก็จะลุ้น V เอา
ก็เกลือกันไปครับ
เฮ้ยดำแอบเห็นดำดำว่ะ
ดำดำตาเสือดาว
ซองต่อไปพี่เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลย
CSR
เรียบร้อยฟูนที่สวยว่ะ
บัตรเด็กล่างขี่ม้าดำ V
เฮ้ยสวย
CSR 4คะแนนครับ
ตีตื้น
เหลือพี่โจ
ตาท่านโจนะครับ
เหลือโจแล้วเหลือโจแล้ว
CSR ต้องมาแล้วนะเพราะมันต้องต่อกันเรียบร้อยครับ นี่ครับ
เปิดก่อนเปิดกัน พื้นฐานพลังจิตโยมาวารุ โอโคโค โอเครู้กันรู้กันวี
เฮ้ยดำดำอีกแก ปึ๊บ
ซาเชียน
โอ้ซาเชียน
ได้อีกคะแนนหนึ่งครับพี่เบิ้มครับซาเชียนวี
มาแล้วแหละ CHR
ไม่มา
เปิดสักกี่ใบกูไม่ได้
มาหลังๆนี่คือไม่มาแล้วอ่ะกูอ่ะ
ไอ้เงียบอยู่เดี๋ยว
เฮ้ย
เออ
มันจะมาแบบใหญ่โต
เดี๋ยว ใช่เหรอ
จริงเหรอแต่จะเพิ่งบอกคะแนนนะว่านำเยอะไหม
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดก่อน
อ่า
กูนี่ธรรมดาอาร์เมอร์กา VMAX
บวกอีก2ใช่ไหม
ใช่บวกอีก 2โคนชินนะครับไม่
บวกสอง
ไอ้มันวิบวิบปะมันแอบ
ไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้ว
วิบวิบนะ โอ
เรียบร้อยปลาหมึก
้
โอ้เล
อันนี้น่าจะ CSR ของจริง
ไม่จริง
หนึ่ง
มึงเอา UR ดี
สอง เรียบร้อย
เรียบร้อยเงาเงาไหม
ไปบ้างโจ้ก่อนปึ๊บไปไปไปอ้าวอุ้ย
อ่ะ
โอ
เฮ้ยโอ้
อุ้ยวุย
้
โห
ด้วย
อีบุยวะ
ก็อยากได้อ่ะ
มีคนอยากได้อีบุย
เฮ้ยนี่แล้วนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
VMAX ป่ะ
อันนี้คือ VMAX บัตรเร็กร่างขี่มาตาม VMAX กับ CHR
ก็คือ5ถูกป่ะ
อันนี้5คะแนนครับโอ้โห
มามันดำมาแล้วมันดำมาแล้วปึ๊บ
มังกรตึกดิวลันดอน
VMAX
VMAX ครับ
มันคือมังกร
บวกอีก2
บวกอีก2คะแนนครับพี่เบิ้มได้อีก2คะแนน
มันเป็นมังกรได้ไงเนี่ยตัวเนี้ย
มังกรตึก
มังกรตึกไงดิวลันดอนตากู ท้าย คิบานะ เมมโมรี่แคปซูล ยูคิเมโนโกะและ CHR
โอ้
เดนเดนเนี่ย
เฮ้ย
น่ารักจัดจัดได้อีก3คะแนนนะ
เอาได้แล้ว
เฮ้ยเอาอีวุยแล้ว
อ๋ออย่างน้อยก็ยังได้
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
CHR
นี่
พี่เพิ่มได้อีก3คะแนนครับ
เอาว่าให้ใจชื้นหน่อยไว้อย่างน้อยก็มี
กาล่าทาจิซักุมะ
มาคอยแล้วนะครับ ป้าม
เฮ้ย
CSR
เฮ้ย
ซาเชียน CSR
อันนี้ก็จบแล้วเด
ใช่
นี่บวกอีก3ใช่ไหม
จบแล้ว ฮะอันนี้4คะแนน
สี่สี่
อีบุย
โอ้ยอยากได้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้กาล่าทันเดอร์วีครับ
บวกอีก1
โอ้อีก1คะแนน
กาล่าทันเดอร์
หมดแล้วมั้งกูเนี่ย
ให้ได้ VR
นะเปิดมาเหมือนกันไหม
ไม่นะไม่นะ ไม่นะทำไมมันเป็นแย่สุดอยู่คนเดียวอ่ะ
มา ไป
เอ้ย
เฮ้ย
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 เอ้ย
เฮ้ย
วี
ป้ามป้ามป้ามเรี
โอ้โ
โอ้โ
ยบร้อย
ห
ห ไม่ต้องสืบแล้ว
อ่ะ จบแล้วโอ้ไม่มี
เฮ้ย
เอ้ยได้ VMAX
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
อุ้ยสุดท้าย
สุดท้ายครับ
ได้อีก5คะแนน
อันนี้คือ
โอ้
ใช่ไหม
V นะ
วีนับเป็นมึงรับ4ใบได้เลย
เอาจริงอ่ะ
เออก็มันเป็น V 4ใบไงก็ได้ 4
V 4 ใบ
V 4 ใบ
คะแนน
อ่า
ได้4คะแนน
4 คะแนน
โฟนอีกกี่คะแนนนะ
โฟนได้อันนี้2อันนี้ 3ได้ 5 คะแนน
3 เป็น 5
โอเค
เนี่ยจบแล้วกู
งั้น มาตีตื้นรอบสุดท้ายมาสรุปนะครับ
ก็นะ การ์ด V
เอา V ก่อนใช่ไหม
กล่องกูได้6ใบ
อ่ะ V ของกล่องโจ้นะครับ1 2 3 4 5
6ก็คือไอ้ตัวนี้ก็เป็น6 ใช่อันนี้ก็นับเป็น
ก็คืออันนี้ 6ใบ
V เหมือนกัน
ถือว่าเรทเดียวกัน
ใช่
แล้ว VMAX อะ
เนี่ยอันนี้ของโฟน ของโฟนจะเป็น V Max 4 ใบ
V Max 4
V 4ใบ
เดี๋ยวก่อน V 5 5 6 5ใบอ่ะ
5ใบ 5ใบแล้วก็ เดทอันนี้ตรง1ใบ
เดี๋ยวก่อนนะโฟนเท่ากับโฟนได้ V น้อยสุดเลย เอาบอกคะแนนเลยไหม
คะแนนน้อยหรือมากโดนทำโทษนะ
เออ
น้อยเพราะฉะนั้นบ
น้อย
น้อยสุดใช่ปะ
บอก
อกมากก่อนทางกันนะบอกมากก่อน
มากก่อนมากก่อน
บอก
มากที่สุด34
ดีกว่า
โอ้โห
โอ้น้อยสุดกี่คะแนน
โจไปแล้ว
น้อยที่สุด29
โอ
เอ้ย้ก็ทิ้งห่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ยนิดเดียวเอง
4
มึงได้แหละเพราะว่ามึงได้ยูเนียนใบนั้นมา
น้อยสุด 29
5คะแนน
ตรงกลางคนที่รอดแน่ๆต่างกันคะแนนเดียวคือ30
โอ้โห
โอ้โห
กูแน่นอน
ต่างกันคะแนนเดียว
ก็รู้จากเลทก็ดูก็รู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ่ะเฉลยคนที่หนึ่ง
ไง
คนที่หนึ่งโจ้34
เออ
เรียบร้อยครับวิน
เจ้าคนโดนทำโทษเลยไหม
เอาสองก่อน
เอาคนโดนทำโทษเลยคนได้
มันก็บอกมันก็รู้เลยอยู่ดี
โดนทำโทษเลย
29 คะแนน
ต้นจ้า
เอ้า
อ่ะ
เอ้ยฉิวเฉียดเอ้ยโอ้โห
ไม่นะ
ผมน่ะเป็นมนุษย์นะ แลกเปล่าแลกอีวีป่ะ
ใช่เพราะ VMAX มันเกินมามันก็คะแนนเดียวไง
ใช่ใช่
อ๋อเออใช่เออจริงด้วยจริงด้วย
ใช่ เฮีย โอ้
โทษ
จบเลยจบเลย
งั้นก็โดนเลยก็
ไอ้เฮีย ยังไม่ทันได้เตรียมใจ
ตอนนี้
อืม
ก็สรุปบททำโทษจากการรวมคะแนนตะกี้
ใครแพ้ครับ
คุณต้นคุณนั่นแหละ
โอ้โอเคครับ
ต้นได้แพ้ไปคะแนน29ต่อ30 30ใช่
ใช่เฉือนไปคะแนนหนึ่ง
ผมก็เป็นคนที่แพ้ไป
แล้วก็เดี๋ยวโฟนก็จะโดนทำโทษด้วยเหรอ
นะครับในรอบของวันนี้
ไม่
อ๋อ
คนเดียวคนเดียว
บททำโทษก็คือ
แต่บททำโทษนี่อยู่ในนี้แล้ว
อืม มาอะไรก็จัดมา
ก็คือจะสุ่มแต่มีไม่เหมือนกันอ่ะ6
Okay.
มีไม่เหมือนกัน6อันเขียนไว้แล้ว
อัน โหดๆทั้งนั้น
จำกันไม่ได้
มาครับ
ไม่เห็นนะเนี่ยหน้าหลังไม่เห็นไม่มีการเขียนบอกใบ้อะไรทั้งนั้น
มาโอเคความมาความมา
ความมาอ่ะ
draw
ปุ๊บ ให้กล้องรู้อย่างเดียว ไป
ที่ได้ก็คือพิมเสนครับทำไมมันกลับหัว พิมเสน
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 โอ้โ
เนี่ย
โอ
ห
เอามาเสนนี่คือกินนะครับกิน
้
เดี๋ยว จะ DARK ไปไหนเอาเนี่ย
นี่ครับนี่คือเครื่องเส้นไหว้
ถ้าเราไม่กินเราจะทำอะไรเนี่ย
ต้นไปแชร์
หยอดตา
หยอดตาสิอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดป้ายรอบๆตา
Okay.
รอบ
มองเห็นไหมมองเห็นไหมเป็น beauty blogger
เห็น
ได้อยู่
ไป
ทามัน
ฮะให้ทาเองไงเหรอถอดแว่นรอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มโดยการหยอดพิมพ์เสมให้คนชนะทั้งสองคนนะครับผมหยอด
Okay.
เอ้ยพูดหยอดมันดูน่ากลัวไปป้ายรอบตา
ป้ายรอบตาแตะแตะไปแตะแตะไป
แม่งโอ้โหหยอดนี่แบบลงเลย
ไป
หลับตาไปก่อน
เอาจัดเลยอ่ะพี่เบิ้มอ่ะ
มันจะได้ไม่รู้อะไร
มึงเอาใส่นิ้วไหม
จิ้มเนี่ย
ทาไปเลย
นั่นคือหยอดตา
เอ้ยเนี่ย
จิ้มจิ้มจิ้มดีกว่า
มันออกเยอะใช่ไหม
เออ
เฮ้ยกินไม่ได้อีบุยไปที่อื่นก่อนใช้ท่ามุดดิน
สัตว์เอ้ย
เรียบร้อยครับขอเลยข้อเลย
โอ
โอ้
อื้อหือ
รอบๆไป
โอ้มันร้อนมาถึงนี่เลยอ่ะโอ้โหมันแสบมาถึงนี่เลยอ่ะ
ต้องมึงต้องบอกว่าลืมตาด้วยไอ้เหี้ยถ้าลืม
ไปลืม
ได้ ไปลืมหน้ากล้อง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ
เป็นไงบ้างครับสะใจไหมครับ
สะใจครับ
รอบหน้าคุณจะโดนไหมครับ
โดนแน่แม่งห่างกันคะแนนเดียวโดนแน่
เออ
นี่ครับชะตากรรมของคนโดนนะครับ
ๆดวงกุด
อือ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
อือห้ามเช็ดด้วยไหมเนี่ย
ไป แต่ก็ทำโทษพอประมาณพอ
ทีนี้เราก็มาปิดรายการทางนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ปิดรายการ
โอเคครับ
ได้ปิดรายการก่อนเอ้าปิดทั้งอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเพิ่งนะครับเราต้องปิดรายการกัน วันนี้เราก็
ก็สนุกกัน
สรุปกัน
แบบ
ซึ้งซึ้ง
แบบซึ้งๆ
ผมนี่
เนี่ยครับ
ครับ
เป็นคลิปแรกที่มาทำงานกับอันนี้ฮะน้ำตาไหลฮะตอนนี้
เพราะว่าซึ้งจัดเป็นไงรายการเรา
เพราะว่าพิมพ์เสนนี่แหละครับ
รายการเรามันดีจัดนะครับ
ใช่
รายการก็
ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยคลิปนี้ก็
กดไลค์กดแชร์ด้วย
คงมีเพียงเท่านี้ใช่กดไลค์กดแชร์กด
ฝากกดไลค์กด sub
เป็นกำลังใจ
Subscribe
แล้วถ้าอยากหาเสื้อวินเทจสวยๆก็ไปที่เพจโจบูช็อปนะฮะ
ครับผม
ใช่นี่อย่างนี้เลย
ไม่ลืมที่จะโฆษณา
ซึ้งครับ
นี่
ถึงกับซึ้งเลยนะครับผม
โหดีใจมากเปิดได้ใบดีๆกันทั้งนั้น
อ๋อ
วันนี้เรา
ลืมตาไม่ได้เลย
ผมนี่ไม่ได้อีบุยเลยเนี่ยผมอ่ะโหเสียใจไม่ได้อีบุยเลยโอ้โห
ถ้า พูดไปเลยเรายังไม่ปิดนะครับเราก็ไปอย่างนี้ก่อน
อย่างนี้ก่อนเลยเหรอ
คุยกันไปเรื่อยๆเลย
คุยไปเรื่อยๆแล้วก็
ให้ยาวๆยังไม่เฟดหรอก
เฟดปิดไปเลย
นี่ไง
เอาจนกว่าจะหายจนกว่าจะหายซึ้ง
เราจะ เอ้ ยให้ซึ้งไปเลยครับยาวๆเอ้ย
คนดูจะเบื่อเอา
ไอ้โจ้อะแม่งไอ้โจ้ยังพอประมาณแต่ไอ้เบิ้มพี่เบิ้มนี่คือแบบ
มันหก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 ไม่ได้ตั้งใจ
โอเคครับ
เอาโอเคปิดคลิปไปล้างหน้าล้างตาก่อนกด
เดี๋ยวปิดคลิปให้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายบาย